ก็สวัสดีวันอาทิตย์ครับ นี่มา ชมทีมงานครับ วิ่งดินครับ ก็สวัสดี FC ผู้ติดตามทุกท่านครับผม สุผู้สุคนครับมื้อนี้ก็ พบกัน กับทีมงาน เสี่ยเปี่ยมครับผม แล้วก็ทีมงานรถร่วม แล้วก็ทีมงาน ที่มาซื้อดินครับ โอ้ ลั่นจัดครับคันนี้ WO6 ก็ น้องใหม่ครับคันสีชมพู เสี่ยก๊อฟ มื้อนี้มาซื้อดินครับ JO84 ครับ อู่สงวนศักดิ์ งานวันที่2ครับ ของรถใหม่นะ อ่ะมาแล้วครับผม เสี่ยก๊อฟบายสุภาพทรัพย์รุ่งเรืองครับ นิ่มๆเนิบๆ โอ้ย รถใหม่แท้บ่ต้องเหยียบคันเร่ง เสียงท่อหัวว่ะ สงวนศักดิ์ครับ มาแล้วครับ ไอ้เต้า อินทรีขาว WO4D ครับ หรือว่า W04D 117 แรงม้า เฟืองท้าย 839 เกียร์ EH 100 โอ้ มาดับหน้ากล้องจังได๋ โอ้ โอ้ ดีแม็ก 3,000 ไปเลย ไปเลย เสียงจะกับรถน้ำแข็ง มาชมมิตซูบิชินะครับ เคนเตอร์115ครับ จากตาดิดครับ เจ้าทินเด้เพิ่นนี่ ผู้เบิกทางครับผู้เบิกทาง รถแรงเด้เพราะธรรมดาได้รถเพิ่นนี่ มาครับ พร้อมแล้ว ออกตัวมาครับ เสียงอาจจะดูเหมือนสะดุด แต่จริงๆแล้วแรงนะครับ นี่ จวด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  โอ้ลงอาทิตย์หน้าพุ่นละ ฝุ่นมากเลยครับไม่ไหว มาแล้วครับผม นี่ของเสียนัดครับ JO8C เกาะโบครับพลังเทอร์โบ เอียงบ่นี่ HX35 บ่ จำบ่ได้ เดินเบามานิ่มๆครับ เออดากเบี้ยว ชนตอไม้หรือเปล่านี่แหละตูดเบี้ยวเลย บังนัด อะไรวะเนี่ย มาอีกสักรอบครับ แดดร้อนจัด แถวตะเข็บชายแดน วันนี้ 40 องศาได้นะ อากาศร้อนมาก ใคร รถใครระบบระบายความร้อนไม่ดีนี่ โอ้โห ร้องเลยครับ นี่ก็ชิวๆครับเครื่องใหญ่แล้ว โอ้ รถมันแรงเนาะ <laughs> ไม่ต้องเหยียบคันเร่งพะนะ จอดเฮ็ดหยัง บอกว่าไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลย ปล่อยรถขึ้นเอง สุดยอด ไปแล้วครับ